กลับหายครับผม ไปใส่ละ โอ้ย พี่น้อง หายจริงๆด้วยนี่ พี่ โอ้เรียบร้อยพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับหลังนี่เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม ไปครับผมโอ้เพลง ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า น้องเอ้ย เอาลุ้นไปไกลครับอีกสองหลังพี่น้อง อีกสองหลังครับ เป็นจังใดหลังนี้ นี่ ถือกอีหยังพี่น้อง ถือกบพี่น้อง โอ้ย กบกบกบ <laughs> ถือกบเสือโอ้ นี่พี่น้อง กบครับผม โอ้ ทักทายสวัสดีตอนเช้าครับผม โอ้ เมื่อวานมาใส่กับดักไว้ครับ กับดักหนูกับดักวงเดือนเท่านี้แหละครับพี่น้อง ไปดูน้ำกันครับผมว่าจะมีความหมานหรือเปล่าประมาณอยู่จัก10หลังครับผม ไม้กับน้ำข่างสระนะครับเนาะป่าลำไย ไก่บ้านครับไม้นี่ ไปดูน้ำกันครับ หลังแรกของเฮา พี่น้อง นอนโคโลอยู่หันพี่น้อง หลังแรกเอาเลยครับผม เอา นี่ครับนี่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  นี่นี่ นี่เห็นตาหางครับเห็นตาหางนี่เห็นตาหางนี่พี่น้องนี่ เอาขอหยาดเก็บเลยครับผม ลุยต่อครับผม ลุยต่อ ผมมา อันนี้เป็นเหยื่อกระโพดครับใส่ เหยื่อหอยกับเหยื่อกระโพดครับสองอย่างครับผม หลังนี้เป็นไหน หลังนี้ก็บ่มาครับ เหยื่อหอยเฮา แถวนี้ห้อยขวดเต็มเลยครับพี่น้อง เป็นจังไดคนมาใส่ก่อนบ่ หลังนึงอยู่นี่พี่น้อง หลังนี้ก็บ่มาครับ ยังคือเก่าอยู่ ไป ดูดน้ำกันไปเรื่อยๆเด้อครับผม เป็นไร ทางนี้ก็ไม่มาคุณครับข้างใน ไปครับผม <coughs> นำกันยาวๆครับผม หลังนี้เป็นยังไง โอ้ กับฟงกระดินกระดอนเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นตัว นี่ บ่เห็นตัวเลยครับ เนี่ย นี่ บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย เอา ขอใส่ไว้เหมือนเดิมครับผม ไปครับผม ผมก็จะได้ปิดเสียงไว้ก่อนเด้อครับบาดนี้ เพราะว่าย่านติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับเนาะ จั่งใดก็ลุ้นไปกันเรื่อยๆครับผม เหลืออีกสองสามหลัง หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม ไปครับ <coughs> ลุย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  โอ้ โอ้ หลังนี่กับหายพี่น้อง กับหายครับผม ไปไสล่ะ โอ้ย พี่น้อง หายจริงๆเด้อนี่ พี่ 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 โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับหลังนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บก่อนครับผม น้อง โอ้โห ของใหญ่ครับผม ของใหญ่ แจ๋ว อู้ สุดยอด อ้วนตุ้ยเลยพี่น้อง เก็บครับผม ไปครับผม โอ้ เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า น้องเอ้ย เอา ลุ้นไปไกลครับ อีกสองหลังพี่น้อง อีกสองหลังครับ เป็นจั่งใดหลังนี้ นี่ ถืกอีหยังพี่น้อง ถืกกบพี่น้อง โอ้ย กบ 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 <laughs> ถืกกบเสย โอ้ นี่พี่น้อง กบครับผม โอ้ ไปหลังสุดท้ายครับผม หมดแล้ว โอ้ เสียดาย มื้อวานนี่เหยื่อบ่มีครับ เอามาใส่หน่อย หน่อยหลังโพด เหยื่อก็โพดครับ บ่เข้าหลังสุดท้ายเฮา ไป เดี๋ยวสรุปแต้มกันครับผม กลับมาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วครับผม เบิ่งแต้ม สรุปแต้มนำกันครับ นี่แหละครับผลงาน หนูสองตัว กบตัวหนึ่ง กบก็ติดกับเด้นี่ครับพี่น้อง <laughs> กบติดกับเสยพี่น้องเอ้ย แล้วก็นี่ครับ บักใหญ่ครับผม โอ้โห สุดยอดครับตัวนี้ อ้วนตุ้ยเลยครับนี่ ตัวใหญ่ ปลาก็ได้ครับผม ปลานี่บ่ได้ติดกับนะครับ ปลานี่ ปลานี่ผมไปใส่กุ้งนะครับ ใส่กุ้งใส่ปลาซิวนะครับ เข้ามุ้งดักกุ้งนะครับ พี่น้อง เข้าไปกินกุ้งนะครับ บอกง่ายๆ ก็เลยได้มานะครับ ผลพลอยได้ไป เอา ขอบคุณครับผมที่เบิ่งคลิปมาจนจบนะครับเนาะ ขอบคุณจากใจจริง เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับผม เป็นจั่งใดก็ซอย เชียร์ซอยชมในเด้อครับ ช่องน้อยๆครับผม หาอยากหากินตามธรรมชาตินะครับเนาะ มื้อได้ มื้อบ่ได้ มื้อหมาน มื้อบ่หมานนะครับ <coughs> เอาแน่นอนบ่ได้นะครับ ขอบคุณจากใจจริงครับผม เอ้า กล่าวคำว่าสวัสดีเลยครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ